สวัสดีทุกคน ตามที่ อิหร่านได้ยิงขีปนาวุธ ความเร็วระดับซูเปอร์โซนิก ไฮเปอร์โซนิก ไปยัง จุดเป้าหมายในอิสราเอลเนี่ย นักวิเคราะห์วิจารณ์ บางกลุ่มก็บอกว่าป้องกันไว้ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อ คุยบ้านๆ อี พี ที่แล้วเนี่ยบอกว่า ลงเป้าหมายไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพที่เห็นตั้งแต่ต้นขณะนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ คนใน ท้องถิ่นอิสราเอลเนี่ยเขาถ่าย เขาถ่ายได้ ว่าขีปนาวุธต่างๆเหล่านั้นน่ะ จากอิหร่านยิงมาเนี่ย ลงตรงไหนบ้างในอิสราเอลเนี่ย เป็นภาพที่ ถ่ายมาแต่ละจุด ในประเทศอิสราเอลเนี่ยทุกคนนะ ก็เลยนำมาให้ดูกันไม่ได้มีประสงค์ว่าจะให้ เชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกประสงค์ก็คือว่าเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความรุนแรง มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะ ก็ใช้ปัญญาคุยกันผ่านภาษามนุษย์ได้อะทุกคน เกิดการใช้กำลังอาวุธกำลังทหารเนี่ยรบราฆ่าฟันกันเนี่ย ไม่มีใครมีสุขไม่มีสังคมไหนที่จะสงบ แล้วก็ไม่เกิดความมั่นคงในประเทศไหนหรอกทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือภาพ ที่ให้เห็นว่าขีปนาวุธของอิหร่านนั้นนะ ฝ่า แนวป้องกันของไอรอนโดมของอิสราเอลไปได้จริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่า ทุกฝ่ายเมื่อประหมัดกันแล้ว เห็นผลที่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย ความทรนงของแต่ละฝ่ายก็จะลดลง ก็หันกลับมาใช้ปัญญาของมนุษย์คุยกันนะทุกคน ก็คงจะหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอย่างเดรัจฉานนะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้กำลังใจกับ ประชาชนคนธรรมดานะ ทุกถิ่นทุกที่ทุกประเทศนะทุกคน โอเคนะเอาภาพมาฝากตรงนี้ ให้ดูว่า ความจริง ในท้องถิ่นที่ประชาชนก็ถ่ายได้ก็เป็นแบบนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงบ๊ายบายสวัสดีครับ